สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา
วันนี้นะคะเราจะมารีวิว
ขนมยุคเก้าสิบนะคะ
ค่ะตอนนี้แย่งกันพูดนะคะเพราะว่าอยากเด่นอยากดังค่ะ โอเควันนี้เราจะมารีวิวขนมยุคเก้าสิบนะคะแต่ตัวแรก
ชิ้นแรกนะคะคือสไปซ์ค่ะ
เมืองมันมีอีกรสหนึ่ง
อะไรไม่ใช่นะ
นี่ทุกคนมันมีแบบนี้ที่แบบที่มันเป็นแบบบุหรี่เท่ๆเลยอ่ะ
สไปซ์อะไรมันไม่ใช่นะ อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นรสอะไรอันนี้เป็นรสโคลาอะไรก็เป็นแต่สมัย
สไปซ์ค่ะ
อะไรนะวิธีกินที่ถูกต้องคือต้องทุบแล้วก็ใส่หลอดแต่วันนี้ไม่มีนะคะก็กินเลย
ทุบนะคะ
แล้วแต่ค่ะชีวิตคนแบบ
เอาไม่ใช่นี่เหรอ
อีมันก็แกะไม่ได้อ่ะมึงต้องใส่ทำมาตั้งแต่แบบยุคเก้าศูนย์เลยหรือเปล่าแม่งแกะไม่ออก
เขาไม่ทำขนมอ่ะ
เป็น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 ทรงหัวใจและเป็นรสโคลาและอร่อยแบบ
ก็อร่อยนะแต่ก็อร่อย
ต่อไปขนม
ขี้นกขี้หนู
เกอรี่เกอรี่ เกอรี่ เกอรี่แม็ก
ไม่แต่มันคือแบบขี้หนูอ่ะมันเหมือนแบบขี้หนูที่อยู่ในทุ่งนาทุกคน
แต่มันเป็นช็อกโกแลตอะทุกคน
ก็อร่อย
แกะเลย
เป็น
รีวิวชื่อขนม
ขนมขี้หนู
กินแล้ว
กินแล้วมีพลัง เป็นขนมเป็นเป็นขนมแบบนี้นะคะ
ทุกคนคะมันอร่อยนะคะแต่ว่ามันขิว
เยี่ยวอีกแล้วเป็นเป็นเป็นขนมแบบนี้นะคะก็คือกระดกกินได้เลยนะคะตามสบาย
เฮ้ยขิมกินหมดเลย
เฮ้ย
ได้เลย
คนเดียว ต่อไปเพื่อน ต่อไปต่อไปอุ้ยมันก็เกี่ยวขนมที่ไม่สนใจกันออกก่อน ต่อไปอันนี้คือ
ขนม
ขนม
ฟีฟ่ากูจำได้
ล่าสุดมันเขียนว่าถูกแล้ว
ขอไม่พลาดนะคะ เอ๊ เหมือนคนบ้า รสชาติเป็นไงคะ
ผ่านค่ะผ่าน
ชิมได้ป่ะชิมเลยได้ป่ะ
นึกว่าเม็ดมะขามคั่ว
จริงๆแล้วมันก็คือ
เม็ดมะขามคั่ว
ให้คิมให้คิม
ไม่มาขำพวกค่ะ
เอ๊ะมันก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้แย่
อืมอร่อยอ่ะขอกินบ้าง อันนี้ไม่ได้ชิม
ไม่ฟัน
จะมารีวิวอะ
อร่อย อร่อยนะจะเป็นนะคะทุกคนก็คือมันเรียกว่าอะไรนะ
ชิ้นต่อไปนะคะ มันคือขนมปังจิ้มครีมรสช็อกโกแลต
อ่านเอานะคะอันนี้ก็คืออ่านเอานะ
อ๋อรสโกโก้ค่ะ
สรุปช็อกโกแลตหรือโกโก้
โกโก้ค่ะ
ขนมปังนี้มันอยู่มาตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เลย อยู่ในมือไม่
ทำไมกูมานั่งตรงกลางทำไมเนี่ยกูไม่มีขนมกินแบบพวกมึงเลยอ่ะ
จุ่มแล้วมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
มันจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ หมดแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ คือขนม
บุหรี่ smoke candy
เออไปมั่งมึงอ่ะ
มันคือขนมที่แบบเลียนแบบบุหรี่อ่ะคือก่อนมันจะเป็นแบบตาแมวอะไรแบบนี้แต่ว่าหาตาแมวไม่ได้
มันจะเหมือนบุหรี่นะคะ แต่มันไม่ใช่บุหรี่ แต่มันก็คล้ายๆบุหรี่ค่ะ
ฮะ
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นเป็นหมากฝรั่งนะคะที่เป็นแท่งเหมือนบุหรี่
พบกับชิ้นต่อไปนะคะ
ขนมโปะเลย แก้ปวดท้อง
ต่อไปนะคะพบกับ
ขนม
ขนมโกของเราเองค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นลูกปลานะคะทุกคนแต่ว่ามันแตกไปแล้วก็ไม่เป็นไร
มีสรรพคุณแก้ปวดท้องไม่อร่อยอ่ะ
อ้าว ทุกคนคะเราอยากรู้ว่าอันนี้มันแก้ได้จริงไหม
อุ้ย
แล้วมีคำถามนะคะ อันนี้คือแก้อะไรได้บ้างคะ
แก้เจ็บท้อง
เพื่อนๆตอบมานะคะ
มึงพูดไปแล้วว่าแก้เจ็บท้องแต่ต้นคลิปเลยอะ
อร่อยรสชาติเป็น
อร่อย อร่อยนะ
ก็หวานหวาน
ไม่ถึงไม่ถึงเลยแล้ว
ไปชิมต่อไปกันเลยดีกว่า จะอิ่มละ
แล้วต่อไปนะคะก็คือนมอัดเม็ดแบบนี้ ไม่หมดเลยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเป็นผงแบบนมนมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสีสีแล้ว ก็เป็นไม่เก้าสี่แล้วนะคะทุกคน
ใช่มันพัฒนานะคะ
มันจะเป็นแบบเรียงสีมันจะไม่สีเดิมแล้วอะ
เออมันจะแบบมีรสชาติใหม่อ่ะเป็นผลไม้เอาไปรสชาติเป็นแบบไหน
รสชาติเป็นไง
นมนมมันแหละมันแต่ว่ามันมีกลิ่นผลไม้เฉยๆเดี๋ยวให้นมเดิม
ใช่ทำแค่มีกลิ่นแผ่นไม้แทรก
แทรก
ก็อร่อยอะทุกคน
มันออกเค็มๆนะคะ
อืม
ที่มือหรือเปล่า
เปรี้ยว
ต่อไปอันนี้อันสุดท้ายแล้ว
มดมันหนีกูมาจับ
มีเพื่อนๆแอบกินไปแล้วนะคะทุกคน
สำหรับอันนี้นะคะ มันก็คือนมเม็ดนะคะ ที่มีของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนของเด็กเล่น นี่นะคะ
ไม่ต้องรีวิวเนี้ยจะกิน
ข้างใน
อะไรมึงดู
ข้างในมันก็จะเป็น
หยิบหมดแล้ว
เหลืองๆนะคะ เป็นรูปหัวใจอีกแล้ว ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติมันก็
มึงก็กินคนเดียวเลยเนาะ
มันก็รสชาติ
ก็มึงกินไปแล้ว
มันก็รสชาติออกนมๆนะคะ
ขอกินน้อย
ก็หวานอร่อย
กิม หมดแล้วค่ะคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่า
พบกันใหม่ในไม่ในโอกาสหน้าค่ะ
โอกาสหน้า เพราะว่างานนี้เราจะเป็นงานสุดท้ายยุติลง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
เย้
ไป